รถสไตล์ผู้บริหารเป็นรถเก๋งกลาง และก็ต้องบอกเลยว่าแต่ราคาผ่อนสบายเหมือนรถเก๋งเล็กเลยนะครับคอนโซลหน้านะครับจะตัดกันแบบตัวเบาะเลย ให้ความสวยโดดเด่น เลือกในส่วนของโปรโมชั่น 0% จะผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาท บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอดอีกเช่นเคย ก็จะมาแนะนำรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยรถเข้าใหม่ที่เราอยู่กันเนี่ยจะเป็นรถกลุ่ม ต้องบอกว่า segment ที่เป็นรถสไตล์ผู้บริหาร เป็นรถเก๋งกลาง และก็ต้องบอกเลยว่าแต่ราคาผ่อนสบายเหมือนรถเก๋งเล็กเลยนะครับ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Altis เครื่องยนต์ 1.6G ปี 2016 นะต้องบอกว่าเป็น minor change เพราะว่าในส่วนของกระจังหน้าที่มีการปรับเปลี่ยนรูปโฉม แล้วก็ในส่วนด้านกันชนหน้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วอะถ้าใครเคยใช้หรือเคยเห็นในรุ่นโฉมปี 2014 โฉมของเขาก็จะมีความแตกต่างในส่วนของกันชนด้านหน้าจุดนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงจุดของไฟตัดหมอกจุดนี้แหละ ที่จะดูว่าเอ๊ะถ้า minor change มีความแตกต่างจุดนี้เท่านั้นเอง ส่วนไฟหน้าเหมือนเดิมนะครับ ไฟหน้ายังเป็น multi-reflector แบบนี้เลยนะอ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของรอบนอกกันก่อน อย่างเจ้าคันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามากับล้อเดิมโรงงานนะ เป็นอลอย two-tone นะ สีเงินตัดด้วยสีเทา แล้วก็ยางนะครับ เป็นยางขนาด 16 นิ้ว นี่เลยนะ แม็กขนาด 16 นิ้วขอโทษนะครับ มาพร้อมกับตัวยางดันลอปยางใหม่ๆ ใช้งานกันยาวๆได้เลยอ่ะแล้วก็ตัวลักษณะจุดที่มีความโดดเด่นของเขาพอเป็นตัวท็อปเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเปิดด้านในให้ชมกันนะครับ เข้ามาชมในส่วนของด้านในของตัวรถเนาะพอเปิดเข้ามารุ่นตัวรถเนี่ย พอเป็น Altis พวกนี้ถ้าเป็นสีเทานะครับ ตัวเบาะเขาจะเป็นสีครีมแบบนี้นะครับ สีครีมแบบนี้เลย ถ้าเป็นสีดำบางคันก็จะ ตัวภายในก็จะเป็นสีดำก็มีนะครับ อย่างเจ้าคันนี้นะครับ คอนโซลหน้านะครับจะตัดกันแบบตัวเบาะเลย ให้ความสวยโดดเด่น พวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวเครื่องเสียงเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้าเนาะยังไม่เป็น minor change เนี่ยตัวจอเขาจะไม่สวยแบบนี้นะครับ อันนี้ไล่คอนโซลหน้าให้เป็นมิติสวยโดดเด่นนะครับ มาพร้อมกับ ตัว Airbag โหต้องบอกว่าเพิ่มตัวระบบความปลอดภัยมาค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าในส่วนของพวงมาลัยนะครับ คานด้านหน้าทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้าของผู้โดยสาร ยังไม่รวมในส่วนของด้านท้ายนะครับ ที่มีตัว Airbag นะคาน AB นะครับ ด้านหลังนู่นนะนู่นเลยนะครับ อีก 2 ฝั่งเลยโอ้โหเรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยมันแน่นเปรี้ยเนาะ แล้วก็รุ่นนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นกุญแจรีโมทเป็นแบบ push start แค่ เหยียบก็สตาร์ทได้ ในส่วนของ mileage หรือการใช้งาน เพราะว่าตัวรถเนี่ยเหมาะสมกับกลุ่มผู้บริหารนะครับ การใช้งานก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ คันนี้ปัจจุบันเนี่ยใช้อยู่งานอยู่เพียง 120,000 กิโลเท่านั้นอ๋อ120,000 กิโล บวกกับรถ 6 ปี ก็เฉลี่ยวิ่งเพียงปีละ 20,000 โล ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับอ่ะโอ้แอร์เย็นสบายนี่อ่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังอย่างที่บอกนะครับว่าพวกแบรนด์พวกนี้นะครับ เหมาะสำหรับผู้บริหาร เวลาเดินทางก็จะนั่งสะดวกสบายนะครับ นั่งสะดวกสบายกันเลย แบบนี้เลยนะ ขึ้นมานะครับ นั่งสะดวกสบายนะครับ ก็พวกนี้นะครับยังไม่มีในส่วนของ ตรงนี้นะ ที่เท้าแขนเหมือนรถที่เป็นกลุ่มรถเล็ก ถ้าปกติกลุ่มรถเล็กเนี่ยเขาจะมีที่วางแขนนะครับ แต่พวกนี้เขาจะเน้นให้ผู้นั่งแถวที่2เนี่ยได้นั่งสะดวกสบาย แล้วก็มีในส่วนของตัว support จุดหนึ่งสำหรับเจ้ารุ่นนี้ก็คือในส่วนของ ช่องเสียบไฟแบบ นี้นะครับ USB แบบนี้เลย มีไฟ 2.1 แอมป์ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องไปใช้ตัวอะแดปเตอร์แล้ว มีสายก็เสียบชาร์จในส่วนของมือถือ iPhone หรือต่างๆได้นี่นะครับแล้วก็ที่วางเขาบอกว่าส่วนใหญ่ แต่ก่อนเนี่ยจะมีคนดูดบุหรี่ก็จะเขี่ยบุหรี่แต่เดี๋ยวนี้ไม่แนะนำเนาะดูดบุหรี่ในรถก็จะอาจจะมีกลิ่นส่งผลบ้างนะครับส่วนแผงด้านข้างก็จะมีที่วางขวดน้ำทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายรถก็ รูปโฉมนะครับ ท้ายรถของเจ้าพวก Toyota Altis เนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนรูปโฉมมากมายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรูปโฉมเดิม แต่จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับที่เรียกว่าระบบความปลอดภัยของเขานะครับ ให้ 2 จุดเนาะรุ่นนี้เนี่ยยังไม่มีในส่วนของกล้องหลังนะครับ ยังไม่มีในส่วนของกล้องหลัง แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นพวก 1.8 E S Sport พวกนี้จะมีในส่วนของกล้องหลัง แล้วก็มีตัวจอให้เนาะ ในส่วนของราคาขายที่บอยรถบ้านตั้งขายเจ้าคันนี้นะ Toyota Altis เครื่องยนต์ 1.6G ปี 16 เนาะไมล์120,000ตั้งอยู่เพียง 479,000 บาท โอ้ 479,000 บาท แปลว่าถ้าคุณเลือกในส่วนของโปรโมชั่น 0% จะผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาท หรือผ่อนเนาะตลอดอายุสัญญาสบายๆกับดอกเบี้ยพิเศษก็จะเป็น 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของเจ้า Toyota Altis คันนี้รีบเลยนะ ตอนนี้เรามี ปี 2016 ปี 2018 แล้วก็หลายๆรุ่นให้คุณเลือกชมอีกมากมายใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ทางด้านล่างนั่นเลยนะครับวันนี้ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้ ครั้งต่อไปมีรถรุ่นไหนเดี๋ยวจะมาแนะนำกันใหม่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ